สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา เล่าเรื่อง อันตรายต่างๆที่อยู่ในป่า แต่บางคนพูดถึงเรื่องอันตรายนะ คนจะคิดถึงเสือถึงช้าง ถึงสัตว์อันตรายต่างๆ แต่มันมี อันตรายที่ เราไม่คิดถึงเรามองข้าม แต่มันเป็น สิ่งที่ ก่อความหงุดหงิด ก่อความลำบาก อาจให้เราเจ็บไข้ไม่สบายไปได้ คนก็คงสงสัยเพราะว่า บางสิ่งบางสิ่งบางอย่างแล้วมันจะมีสัตว์ต่างๆมาก่อกวนกลางค่ำกลางคืนหรือตอน การเดินทางมีเสือมีอะไรช้างมั่ง แต่มีสัตว์สองประเภท ที่ผมจะพูดถึงนะ แต่จะพูดแค่หลายๆอย่างแต่พูดแค่สองประเภทพอ สัตว์สองประเภทเนี่ย ไม่ว่าใครอ่ะที่เข้าป่า จะต้องประสบพบเจอทุกคนไม่ว่าฤดูไหนฤดูฝนฤดูแล้ง ที่เข้าป่า อันตรายสัตว์สองประเภทคือ ทากกับเห็บ ทากกับเห็บนั้นมันเป็นศัตรูตัวสกัดกับผมเลย เข้าไปทีไรนี่ต้องหาสิ่งของที่เป็นยาป้องกันหรือยาแก้ อันตรายมากแต่อันตรายอย่างหนึ่ง ที่ผมจะพูดเป็นระดับหนึ่งก็คือ เป็นช่วงฤดูฝน แต่ฤดูฝนจริงๆก็ไม่เข้าแล้วผมอ่ะ อาจจะเข้าฤดูหนาวฤดูหนาวก็ยังมีความชื้นแฉะอยู่ หรือปลายฤดูฝนหรือต้นฝน ต้นฝน คือก่อนจะเข้าฤดูฤดูฝนเนี่ยนะมันจะมีฝนตก ป่าก็เริ่มเขียวขจีความชื้นแฉะเยอะ สัตว์อย่างหนึ่งที่ เจอแล้ว เรา ขยะแขยงก็คือตัวทากครับ ตัวทากเนี่ยเป็นสัตว์ที่ผมชอบตั้งชื่อว่าเอเลี่ยน มัน ดูแล้วร่างก็น่าขยะแขยง วูแล้วไม่อยากจับไม่อยากโดนอ่ะมันจะตอนมันมีทากอยู่สองประเภทนะครับเดี๋ยวทากอยู่บนพื้นดิน อยู่ตามใบไม้ใบหญ้าที่ปกอยู่และทาก ใบไม้ทากใบไม้จะอยู่สูงหน่อยมันจะอยู่ที่สูง เราพูดถึงทากบนดินก่อนทากบนดินเนี่ย เมื่อเรายินเสียงแกรกเดินเข้าไป โดยที่ว่า ประสาทสัมผัสของมันดีอ่ะเราเดินไปเกือบฟับฟับนะ เสียงที่เราเดินเนี่ย มันจะทำเกิดความคลื่นกระแสคลื่นเสียงไปให้มันได้รู้สึกตัว มันก็จะเตรียมชูออกจากใบไม้ชูตัวเองสลันรอรับเลย เห็นมันรอเลย มันก็ขึ้นมาฝ่าเท้าเราก็กัดตรงง่ามเท้ามั่ง ขึ้นมาสูงหน่อยก็กัดตรงน่องมั่งตรงไอ้สะโพกมั่ง เป็นเป็นความที่เราคนเจอขยะแขยงมาก แล้วก็ทากอีกอย่างหนึ่งทากใบไม้ ทากใบไม้เนี่ยเป็นทากอันตรายที่สุดเลย น่ากลัวเพราะอะไรล่ะเราเดินไปข้างบนเดินได้เดินไประหว่างทาง มันเกาะใบไม้มันก็โดดใส่หลังคาหลังเรา มันก็กัดตรงท้ายทอยแล้วมั่งกำแขนตามหลังเข้าไปใต้ตามหลังตามตัว กว่าจะรู้ตัวมันอิ่มแล้ว เมื่อมันอิ่มแล้วนะทากสองประเภทนะถ้าอิ่มแล้วมันก็จะ เลือดไหลไม่หยุด เลือดก็จะไหลจนกว่าน้ำเมือกที่มันกัดเป็นเขี้ยวน่ะ มันก็แห้งมันถึงจะเลือดในแผลถึงจะหยุด แต่เรามี เคล็ดลับหนึ่งที่ป้องกันทากก็คือ ยากันยุง เป็นชนิดเหลวเป็นน้ำนะเป็นน้ำยากันยุงน้ำอ่ะ ที่เอาไว้ทาผิวตอนเข้าป่าน่ะนี่ก็ใช้ได้เหมือนกัน ทาแล้วยุงไม่กินแล้วก็ยาเส้น ยาเส้นยาสูบนี่แหละเราก็มา แช่น้ำพับแล้วก็มาทาตรงเท้าเรา ตรงแขนเรา ก็ป้องกันได้เยอะละหนึ่ง แต่ว่า มันก็มีสรรพคุณเนี่ยนะพวกทากพวกเห็บพวกทากพวกปลิงเนี่ย สมัยนั้นผมเข้าป่าอยู่พักป่าอยู่หลายวัน ผมเป็นฝี เป็นตุ่ม สีดำคล้ำอยู่ ระหว่าง สะโพกอะตรงสะโพกกับตรงข้างขวาเนี่ย ผมนึกขึ้นได้เอ๊ะขอเอาปลิงเอาปลิงมาเอาทากมาโดดหาทากคราวนี้แต่ก่อนไม่กลัวทากกัดตอนนี้หาทากเพื่อจะมากัดเรามาวงตรงนั้น ให้มันเกาะตรงนั้นตรงผิวหลังตรงที่เป็นฝีแล้ว มันก็ดูดฝีเลือดจนหมดเลย เลือดดูดเลือดเลือดตัวเดียวไม่พอเอาอีกตัวหนึ่ง ดูดจนหมด ฝีมันแห้งเร็วหายเร็วเอ๊ะยุบไปเลยเพราะว่ามันดูดเลือดตรงที่ เสียเลือดเลือดเสียของความเป็นฝีจะมีเลือดเสียอยู่ แผลผมหายเร็ว นี่ว่าแต่ว่าใครได้เจอด้วยตัวเองว่าทากมันเป็นสิ่งประหลาดประเภทที่ ไม่อยากเจอ เจอเยอะๆนึงก็โดดขึ้นขอนไม้โดดโดดวิ่งอ่ะ มีผ่า เขาต้องผ่านดงทากที่มัน เป็นหุบเขา ชื้นแฉะ ต้องใช้ลูกวิ่งเนี่ยวิ่งปรื๊ดเข้าไปอยู่บนขอนสูงแล้วมองเล็งซ้ายมองเล็งขวา ลงจากพื้นลงเขาวิ่งปรื๊ดไปหาที่สูงอีกเข้ามาเพราะเราเดินช้าไม่ได้ เดินช้าจะโดนทากถล่มแน่ มันไม่ใช่ตัวสองตัว มันโดนแล้วมันก็ ฟันมันคมเล็ก เราไม่รู้อ่ะมันกัด มันไม่รู้ไม่รู้สึกว่ามันกัดตอนไหนแต่รู้สึกทีเลือดไหลแล้ว นี่อันตรายอย่างหนึ่งของการ เจอทากในป่า และก็สัตว์อีกประเภทหนึ่ง ที่อันตรายแล้วก็ ที่ยอมรับว่าแพ้ผมแพ้เรื่องเห็บเลยนะ เห็บเนี่ยมันช่วงออก ฤดูปลายฤดูฝนใหม่ๆเข้าป่าที่ฝนเริ่มหายนะเขาเที่ยวป่า มันจะมีทุ่งหญ้า ตามทุ่งหญ้า มันจะก็จะมี รังของ เห็บเขาเรียกว่า เห็บเสี้ยน เห็บเล็กๆเห็บเสี้ยนตัวเล็กๆแล้วครั้งเราซวยนะโดนรังเป็นร้อยสองร้อยตัวท่านเอ้ยคุณเอ้ย มันเตะไปเข้าไปมันเข้าไปทางคำขาเราเข้าไป นุดอะ อะไรอวัยวะที่มันจะกัดได้ เข้ามันเอวคือมันทั้งตัวทั้งหลังทั้งหัว ไปถึงท้ายทอยมันถึงขอบตาเรา และที่สำคัญที่สุด มันกัดลูกชายผม <laughs> ลูกชายผม หมดเลยทั้งสองลูกทั้งไอตัวลำกล้อง อื้อหือเกาทั้งคืน กลัวมันจะเห็นไม่ได้ต้องใช้ไฟฉายที่มันเป็นแสงส่องเอาไฟฉายกลางคืนส่องมันจะเห็นแสงสะท้อนโอ้โห เห็นแล้วตามขาตามง่ามขาตามหลังขาหลังขา เต็มพืช ทากไอเห็บมันเกาะอยู่เราจะทำไงได้ เราต้องเอานั่นเอาน้ำมันมวยที่มันนั่นแหละลูบเข้าไป ลูบเข้าไปมันก็จะถอนเขี้ยวออกหน่อยพอถอนเขี้ยวหน่อยแล้วก็ปัดออก นี่คือเห็บเห็บเสี้ยนเขาเรียกเห็บเห็บ อยู่เกาะตามทุ่งหญ้า เราต้องโดนมันต้องโดนใครไม่โดนโดนที่เป็นร้อยเป็นร้อยสองร้อยตัว ลำขานี่ดำแดงจุดไปหมดเกาทั้งวันทั้งคืนเอาเอายาหมองอะไรทามันก็ไม่หายอ่ะเพราะเชื้อมันมีก่อนแล้ว เกาเกาก็เป็นเดือนก็จะหาย เดี๋ยวก็มีเห็บอีกอย่างหนึ่งที่ใหญ่เห็บเม็ดมะเขือ เห็บเม็ดมะเขือนะจะพอกจะเจอตอนหน้าแล้ง มันจะเม็ดใหญ่นะเห็นเม็ดเม็ดในเม็ดมะเขือไหมเม็ดในมะเขือเปราะอะไรที่ผ่ามีเม็ด ขนาดนั้นอ่ะ มันนี่หนักหน่อยถ้ามันกัดตรงศีรษะเราท้ายทอยเราหลายๆตัวเลยนะ ถึงกับไข้ขึ้นเลยนะครับ ไข้ขึ้น เคยไปเจอไปกับเพื่อนด้วยกัน เห็บมันกัดตรง ที่สะดือมันกัดมันที่สะดือแหละ ไอ้เพื่อนมันไม่เข้าใจมันคิดว่าเป็นแผล มันกิดกิดโอ้เจ็บแป๊บๆมันเป็นแผลเอาพลาสเตอร์พลาสเตอร์มาแปะไว้แปะทับเห็บไปไป กินอิ่มตายคาพลาสเตอร์เลย แต่ว่าถ้าเราเห็บตัวใหญ่กัดเนี่ย เราจะเพิ่งดึงออก อาจจะต้องเอายาหม่องหรือเอาอะไรนั่นเลยแต้มตัวมันหน่อยแต้มตัวมันหน่อย ให้มันขยับเขี้ยวถอดออกหน่อยหนึ่ง แล้วค่อยอะไรดึงออก ถ้าเราไปลูดไปดึงออกเลยนะ ระหว่างที่มันกำลังดูดเลือดเดี๋ยวมันเขี้ยวฝังไว้อยู่ เราดึงตัวมันออกเขี้ยวมันจะหักคาไว้อยู่คราวนี้ละเอ้ยป้าคุณเอ้ย เป็นเดือนสองเดือนสามเดือนกว่ามันจะหลุดตัวจะแห้งเพราะว่ามันจะต้อง เกา เกล็ดเกาจนเกล็ดหลุดเกล็ดหลุดเสร็จมันก็คันคันเสร็จจน เนื้อพอกเป็นเกล็ดเกล็ดข้อเป็นกลจนแผลเป็นแผลแผลเกาจนเป็นแผลแห้งเป็นสะเก็ด เกาอีกเกาอีกเป็นสามสิบกว่าเกล็ดแต่เขาว่าสามสิบสองเกล็ดสามสิบสองโอ้เป็นเดือนนะหลายเดือนนะกว่าจะหายจากเห็บนี้ได้ นี่แหละอันตรายของการเข้าป่าบางคนคิดว่าเสือเป็นช้างแต่ว่าพูดเรื่องมดมดว่าเท่าไหร่มดก็คือมดหัวคลี่เนี่ยอันตราย เราไป สร้างรังใกล้มันก็โอ้โหมันต้องกลัวไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนก็แล้วประคุณเลย แต่ว่าเรามีทีเศษคือเอาน้ำตาลไปวางไกลๆ เทไว้ไกลๆมันมันจะได้ไม่มากวนมาที่พักเราทำเสียสัมภาระเอาให้สูงจากพื้นดินมดก็ไม่ขึ้น แต่ไอเห็บเนี่ยมันโอ้โหถ้ามันได้เข้าไปเลยนะตั้งค่ำกลางคืนไม่รู้ตัวแล้วว่าเราอาบน้ำเสร็จแล้วนะ พอกเราต้องฟอกสบู่ให้เป็นฟองหนาๆฟองเยอะๆโหให้หมดทั่วร่างกายนะโหเสร็จแต่เพิ่งเดี๋ยวเราจะเพิ่งล้างอ่ะปล่อยสักพัก มันก็จะเห็บที่มันก็จะหลุดร่วงไปตายไป แต่ว่าที่จะโดนอีกคือโดนอีกแล้วมันจะมันอาจจะติดตรงเสื้อผ้าของเราติดที่เต็นท์เราอยู่แล้ว มันก็เข้าไปค่ำคืนโอ้โหค่ำคืนเราไฟฉายส่องดูเนี่ย กราวเลยตรงขาเรานี่ <laughs> ยิ่งผู้ชายเลยไม่ต้องกลัวมันกัดหมดอะ ทั้งพวงอะไรโอกัดทั้งพวงอะไร จะจะมองเท้าไม่ได้แสบเป็นร้อนอีก นี่นะครับเพราะว่า ความยุ่งยาก เข้าป่ามันไม่สะดวกสบาย บางไปบางที่ก็สนุกนะแต่พอเจอ ความลำบากก็ต้องคนที่มีใจรักจริงๆถึงจะเที่ยวป่าได้ ไปเจอเสือเจอช้างเข้าป่าก็อย่าไป คึกคะนองเขาเรียกว่า เข้าป่าอย่าถามหาเสือ เข้าป่าอย่าดูถูกช้าง ให้เคารพท้องที่ผู้เจ้าป่าเจ้าเขา เราก็จะผ่านพ้นอันตรายนั้นได้ครับนี่ก็มาเล่าเรื่องอันตรายจากสัตว์สองประเภทคือ ตัวทากกับตัวเห็บเป็นศัตรูตัวสกัด ที่เราต้องเจอใครไม่ว่าใครก็ต้องเจอ มากเจอน้อย ก็ฝากรอยแผลให้จารึกจดจำคือรอย ทากรอยเห็บเองครับอันนี้นะครับผม